สวัสดีค่ะน้องกร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกท่านค่ะ มื้อนี้คำแก้วกับพาท่านผู้ชมมาตามต่อความฝันของน้องกรเช่นเคยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ความฝันของน้องกรงวดที่ผ่านมาก็ฝันแม่นเนาะแต่ไปออกทางอื่นค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มาเอาใหม่ค่ะ
<laughs>
16 พฤษภาคม 67 จะให้ออกรัฐบาลไทยให้ได้เนาะค่ะมาลุ้นเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่
จ้ะ ค่ะ
16 เนาะค่ะ ก็เลยจะมาตามต่อความฝันของน้องกรในงวดนี้ น้องกรก็บอกว่าน้องกรฝันแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ร้อนไหมวันนี้
วันนี้ร้อนค่ะวันนี้
วันนี้แดดร้อนสุดๆเนาะค่ะ เมื่อวานฝนตก แต่วันนี้ก็ยังร้อนอยู่คือเก่าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ น้องกรฝันนี่ความฝันน้องกรนี่น้องกรฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อวานก่อนค่ะ
เมื่อวานก่อนก็เป็นวันคืนวันพุธเนาะคืนวันพุธหรือบ้าพฤหัส
เมื่อวานก่อนวันพุธค่ะ
ค่ะ เป็นกลางคืนของวันพุธเนาะค่ะ
จ้ะ
น้องกรฝันว่าจังใดนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ
ค่ะ ฝันว่ากินเนื้อดิบค่ะเนื้อไก่
ค่ะ
ค่ะ กินเนื้อไก่อยู่ๆก็ไปฉีกเนื้อไก่ดิบกินค่ะ ไม่มีสาเหตุอะไรเลย <laughs> อยู่ๆก็อยากกินเนื้อไก่
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็กินกินไปสักพัก ฉีกกินฉีกแขนฉีกขามันกินไปสักพักแล้วทีนี้ นึกได้ว่าจะต้องเอาไปฝากพี่คำแก้ว
ค่ะ
<laughs> ฝันนี้ตลกมากเลยนะคะ จะต้องเอาไปฝากพี่คำแก้วแล้วทีนี้ก็หาจับไก่แล้วก็ไปกองไว้หน้าบ้านพี่คำแก้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียกไปเคาะประตูเรียกพี่คำแก้วเนาะไปเคาะประตูเรียกว่าเอาไอ้หนูเอาไก่มาฝากมากินด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยว่าอย่างเงี้ยเนาะแล้วทีนี้ก็เอามากองไว้เต็มหน้าบ้านพี่คำแก้วเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเคาะประตูเรียกเคาะประตูเรียกก็พี่คำแก้วเขาบอกว่าเขาไม่กินนะเนื้อดิบ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> แล้วก็นั่นเลยค่ะ ก็เลยว่าเออตัวเองได้กินเนื้อดิบแล้วก็มาฝากพี่คำแก้วด้วย ก็เลยว่ากินคนเดียวเลยค่ะ คืนนั้น
กินไก่
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาแค่นั้นเลยค่ะ
ก็ฝันประมาณนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
ก็คือน้องกรฝันว่าตัวเองนี่ได้กินเนื้อไก่ แต่เป็นเนื้อไก่ที่ดิบ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็คือฉีกกินฉีกกิน กินหลายบ่คะในความฝัน
กินเยอะอยู่นะคะ
อ๋อ ก็คือกินเนื้อดิบ กินหลายอยู่แล้วก็อยากเอามาฝากพี่คำแก้วด้วยก็เลยไปจับไก่มากองไว้เต็มหน้าบ้าน
<laughs> จ้ะ
แล้วก็เรียกพี่คำแก้วมากิน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วในความฝันนี่พี่ได้กินน้ำบ่จ๊ะ
ไม่ได้กินค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้กิน
จ้ะ
ก็คือน้องกรนี่เอามากองไว้หน้าบ้าน แต่ว่าพี่คำแก้วนี่บ่ทันได้ออกมากินก็
ค่ะ จ้ะ
จบก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ฝันประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ฝันว่ากินเนื้อดิบก็แปลกคือกันเนาะจำได้ว่าตอนนู้นน้องกรฝันว่ากินเนื้อดิบเหมือนกันก็เลขเข้าเนาะค่ะ
จ้ะ
แต่ตอนนั้นเป็นเนื้อเนาะ
เนื้อค่ะ
เนื้อหมูดิบเนาะค่ะ
จ้ะ
แต่งวดนี้ฝันว่ากินเนื้อไก่ แล้วก็เป็นเนื้อไก่ที่ดิบๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โหดเนาะ
โหดมาก <laughs> ฉีกกินแบบ
<laughs> ฝันมีก็มีแต่กินของดิบเนาะค่ะ
ใช่ความฝันทุกทีมันกินแต่เนื้อดิบเลย
ค่ะ แล้วปกติกินบ่คะเนื้อดิบ
ไม่กินแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนกินอยู่แต่เดี๋ยวนี้กลัวค่ะ
เมื่อก่อนกินอยู่เนาะซอยจุเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ดิบค่ะ แล้วถ้าน้องกรฝันลักษณะแบบนี้นี่น้องกรคิดว่าจะตีเลขเป็นตัวไหนคะ ได้ตีเลขไว้มั่งหรือยังคะ
ตีแล้วค่ะเพราะว่าฝันแล้วก็วันนั้นพี่คำแก้วไม่ว่างเนาะก็เลย
ค่ะ
ตีเลขไปก่อน
ค่ะ
<laughs> ตีเลขไปก่อนก็ตีเป็นกินเนื้อไก่อะค่ะ
ค่ะ
กินเนื้อไก่กินก็เก้าค่ะแล้วก็เหมือนประมาณเรากินแค่ตัวเดียวอะค่ะ ค่ะแล้วก็หนึ่ง
อืม
แล้วก็กินแล้วก็เก้าเนาะเป็น919ค่ะ
อ๋อ น้องกรตีเลขเป็น919
ใช่แล้วก็พ่อมาเมื่อเช้าก็เลยเล่าให้แกฟัง
ค่ะ ค่ะ
แกก็ตีเป็นภาษาเขมรนะคะ
ค่ะ
ตีเป็นภาษาเขมรบอกว่าเออถ้าเป็นกินเนื้อไก่อย่างนี้ก็น่าจะตีเป็นภาษาเขมรเนาะตีภาษาเขมรเอาแกก็เลยบอกว่าตีเป็น41
ค่ะ
4
ซีก็คือกินเนาะ
สี่ ใช่ค่ะ
ภาษาเขมรคำว่าซีก็คือกิน
ใช่ค่ะ
แล้วซีก็แทนด้วยสี่
ค่ะ
แล้วก็น้องกรกิน ไก่ดิบ
จ้ะ
ตัวเดียว
ใช่จ้ะ
ก็เป็น41
จ้ะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ตีบ้านเลขที่พี่คำแก้วเพราะว่าเราเอาไก่มากองไว้
อ๋อ อ๋อกองไว้หน้าบ้านเนาะ
เอาไก่มากองไว้หน้าบ้านก็ตีเป็น152ค่ะ
อ๋อ 152ก็คือบ้านเลขที่ของพี่คำแก้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องกรก็ตีเลขมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือตีเองด้วยแล้วก็คุณพ่อช่วยตีด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ919ก็คือกินก็9
จ้ะ
ไก่นี่มันมีตัวเดียวเนาะหรือว่าแทนคำว่าเนื้อก็ได้เนาะ1เนาะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็9อีกอันนึงก็คือไก่ ไก่ก็แทน9อยู่แล้วนามกอไก่เนาะ ค่ะ แล้วก็41ก็คือพ่อของน้องกรตีให้
จ้ะ
แล้วก็บ้านเลขที่ของคำแก้วที่น้องกรนะเอาไก่มากองไว้ก็คือ152
จ้ะ
ค่ะ เลขที่น้องกรตีให้มันเป็นเลข3ตัวก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะต้องตัดเล่นด้วย
919 919ก็ตัดเป็น91 19หรือ99 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็41ก็ตัดเล่นกลับด้วยเนาะเป็น 4114แล้วก็บ้านเลขที่คำแก้วก็152 ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เลขนี้พี่ซื้อไว้ทุกงวดเนาะอย่ามันออกค่ะ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งอะไรก็จะซื้อไว้ตลอดเนาะค่ะ แต่เลข19นั้น เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะก็ออกแนวทางต่างประเทศอยู่แต่ว่าน้องกรเนี่ย
จ้ะ
<coughs> ฝันคืนนั้นหลังจากที่เลขต่างประเทศออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมาอีกหรือไม่ก็ <coughs> มารัฐบาลเนาะค่ะขอโทษขออภัยนะคะ
จ้ะ
<coughs> มันมีคนคั่วพริก <coughs> ค่ะก็รุ่นให้ออกรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นฝันของน้องกรเนาะต่องวด งวดนี้ก็ถือว่าน้องกรนี่ก็ฝันช้าพอสมควรเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ ความฝันเนาะมันก็บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะ <laughs> บางงวดก็ฝันช้า บางงวดก็ฝันเร็ว บางงวดก็ไม่ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเนาะแต่งวดนี้น้องกรคิดว่าเป็นฝันดีเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าฝันว่าได้กิน
จ้ะ
ถ้าตามโดยทั่วไปเนาะค่ะ เป็นความเชื่อเนาะ ถ้าฝันว่าได้กินก็คือ จะโชคดีเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วพ่อน้องกรบอกว่ายังไงบ้างคะถ้าฝันแบบนี้
พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าฝันกินเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยกินเนื้อแบบกินดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉีกเนื้อกินอะไรทำนองนี้แกบอกว่าก็จะมีโชคอยู่เลขมันก็จะออกบ่อยอันแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่แกก็เลยมาตีเป็นภาษาเขมรให้ส่วนมากเขาก็จะบอกว่า มันจะชอบออกเป็นภาษาเขมรนะคะ
ใช่ค่ะสมมาน้องกร
ใช่ค่ะ
ฝันเนาะ
จ้ะ
ตีก็จะออกตีเป็นภาษาเขมรประมาณนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พ่อน้องกรนี่ก็ฝันถือว่าเขาฝันแม่นพอสมควรเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็เขาก็มีเลขสูตรคำนวณด้วยเนาะแต่ตอนหลังๆมาก็คือคุณพ่อไปรับเหมาก่อสร้างเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้างวดไหนที่พ่อของน้องกรเขามีเลขดีเลขเด็ดเนาะคำแก้วก็จะมานำเสนอให้
ค่ะ
จริงๆก็อยากให้ คุณลุงเนาะแกเล่าฝันเนาะแต่แกก็
จ้ะ ไม่วาง
ไม่ว่างเนาะค่ะแล้วก็
ค่ะ
บอกง่ายๆก็คืออายกล้องค่ะ <laughs> ประกล้าเว่าความฝันแต่จริงๆแล้วพ่อน้องกรก็ฝันแม่นเนาะ
แกฝันแม่นนะ
ค่ะฝันแม่นเหมือนน้องกรเหมือนกันคุณแม่ของน้องกรยายบัวก็ฝันแม่นเหมือนกันแต่แกบอกว่า
ค่ะ
เหมือนอายุเยอะแล้วฝันบางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆก็อยากนำเสนออยู่ค่ะสำหรับอันไหนที่แม่นๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็น้องกรก็ฝันดีพอสมควรก็อยากจะให้แม่นเนาะค่ะน้องกรมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหมคะ
มังกรก็จะพูดแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะเพราะว่าอะไรที่แบบอะไรโชคลาภเนาะถ้ามันได้มาก็แบบมันเหมือนฟลุกมันดีใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกันตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะน้องกรนี่ FC เยอะมากเนาะค่ะ FC น้องกรเยอะมากสามารถจะเป็นผู้บ่าวนำเนาะค่ะ
<laughs> ขอบคุณ FC นะคะ
ค่ะ น้องกรคนสวยมาแล้วเวลาลงคลิปเนาะค่ะคนสวยแล้วก็ถือว่าฝันแม่นพอสมควรเนาะตั้งแต่คำแก้วได้ตามเลขของน้องกรมาเนาะ
จ้ะ
ค่ะงวดนี้16พฤษภาคม67นี่ก็ขอให้เลขฝันของน้องกรออกตรงๆปังๆแล้วถ้าว่าเกิดก่อนที่เลขสิออกเนาะมีเลขดีเลขเด็ดเลขหยังกะสิตามให้อีกเนาะค่ะน้องกรก็อย่าลืมมาแบ่งปันแนวทางอีกเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าก่อนวันที่16นี้ฝันอีกเนาะค่ะอันนี้ก็เอาฝันนี้ไปก่อนค่ะเลขก็คือ919 41แล้วก็บ้านเลขที่ของคำแก้วก็คือ 152ค่ะเป็นแนวทางในงวด16พฤษภาคม67ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปเนาะค่ะโชคดีรวยๆถูกหวยกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ